มาฝึกอ่านคำสระอะค่ะ มีตัวอะไรบ้างเราไปดูกันเลย งองูสระอะ งออะงะ บอใบไม้สระอะ บออะบะ ปอปลาสระอะ ปออะปะ มอม้าสระอะ มออะมะ นอหนูสระอะ นออะนะ คราวนี้เรามาดูภาระงานของเราค่ะ ในชุดเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งหน้าหกสิบเอ็ด ให้เด็กๆบอกชื่อสัตว์ที่มีกระดูกและเขียนคำตามรอยประจากภาพพยัญชนะ และรูปสระที่กำหนดให้ในช่องสี่เหลี่ยม แล้วฝึกอ่านคำนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์สระอะ แล้วทำงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ